แต่แค่เรารู้สึกว่าแบบถ้าผมเป็นแฟนอาร์เซนอลผมจะรู้สึกว่าแบบ น่าหงุดหงิดนะพี่
drop ลงนะดูครึ่งหลัง
มันมัน drop ลงผมว่าเป็นเพราะกำลังใจเขาด้วยพอมันแพ้หลายๆนัดติดอ่ะพี่พี่บูพี่พี่กุยผมรู้สึกว่า
ครับ อืม ครับ
เหมือนเขาเก่งไปเองเหมือนว่าเขามุ่งกับนัดนี้มาเพื่อแบบเอ้ยต้องเหมือนต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองกับนัดนี้แหละแล้วเห็นว่า Livrpool ไม่มีทั้งซาร่าทั้งเอนโดด้วย
ใช่ใช่ อืมอืม อืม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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อาร์เซนอลเป็นงี้จริงนะผมว่าอาการเริ่มออกตั้งแต่เกมเสมอ Livrpool ละ
ครับ
เกมนั้นเนี่ยมันเหมือนเร่งมันมันโอเคต่างคนต่างเร่งแล้วอาร์เซนอลดูจะแบบ
อืม ครับ
มันขาดขาดเกินเกิน
อืม
แล้วบอลอาร์เซนอลวันนั้นไม่ไม่แน่นอนเลยอ่ะบอลจากปกติไหลลื่นให้บอลกันดีเนี่ย
ครับ อืม
เกมนั้นติดขัดแล้วต่อมามาแพ้เวสต์แฮม
มาแพ้เวสต์แฮม
อืมแฮม
มันเหมือนเป๋เลยแล้วมาแพ้
ครับ มาตามด้วยฟูแล่ม
ฟูฟูแลม
แลม
ฟูแล่มวันขึ้นปีใหม่
คือ
นะวันที่สามสิบเอ็ด
แล้วเกมไม่ดีนะทั้งสองนัดเลยอ่ะ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็มาเกมเนี้ยเกมเนี้ยครึ่งแรกยังโอเคนะ
ก็ อ่า
ครึ่งหลัง
ครึ่งแรกเนี่ยพยายามเร่งนะพยายามบดบี้เลยคือจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมา
อ่า ใช่
คือถ้าเราดูครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่า
อ่า
ด้วยการครองบอลด้วยจังหวะเข้าทำนะได้น้ำได้เนื้อโอกาสทำประตูมากกว่า
อืม
อาร์เซนอลอ่ะ
อ่า
ครึ่งแรกบุกมากกว่าก็จริงนะครับใช้โอกาสก็ยังยังไม่เด็ดขาดมาก
ครับ
แต่ครึ่งหลังเนี่ยพังเลย
อ่า
ทำอะไรไม่ได้เลยไม่แทบจะไม่มีโอกาส
ไม่มีเลยแบบเงียบ
แทบจะไม่มีโอกาสที่ที่ต้องบอกว่ามันจะใกล้เคียงนี่คือจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่บอลฉลับ
เงียบอ่ะ
อ่า
บอลฉลับแล้วเกือบเกือบจะ เข้าไอ้ที่ อลิซงเขาผวาไม่ถึงอ่ะ
คือมัน
ใช่ไหม
อ่า
มีจังหวะหนึ่งพี่เกือบ
บอล
อ่าอ่า
บอล
อยู่เกือบ
อ่า
จะบอลฉลับใช่ไหมแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งที่โหม่งไม่โดน
อ่าอ่า
อืม
แค่นั้นเอง
อ่า จังหวะที่กาเบรียลมงไม่โดนอ่า
อ่า จังหวะที่กาเบรียลโหม่งไม่โดนเสร็จเขาก็ไม่เปลี่ยนไคฮาแวร์ตซ์เล่นไม่ได้ก็ยังเล่นอยู่
อืม
เปลี่ยนเอา
ซ้าย
ลิสเดลสันออก
อ่า
เอามาติเนลลี่ลงมาแทนหนักกว่าเดิม
อ่า หนักกว่าเดิมเพราะมาร์ติเนลลี่ช่วงนี้ไม่ไม่มั่นใจเลย
หนักกว่าเดิมคือทำอะไรไม่ได้เลย
ขาดความมั่นใจ
ใช่
นะและ
อะพี่
ใช่
ทางขวาเนี่ยบุกโยซาก้ามันตะกุกตะกักตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว
ใช่ใช่
นะคือเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยครึ่งหลังพังเลยช็อตไปเลยนะและกลายเป็น
ใช่ ใช่
Livrpool เนี่ยที่ยกระดับเกมรุกขึ้นมาดีมาก
เออ
อาร์เตต้า เพิ่งมาเปลี่ยนตอนตัวเอง
มันสายไปแล้วมันดู
โดนน
โดนนำ
เออเออ
ทั้งทั้งที่เห็นอยู่ว่าไคฮาแวร์ตซ์เล่นหน้าแล้วมันไม่มีประโยชน์
อืม
ใช่ไหมฮะทั้งทั้งที่เห็นอยู่ว่าเอ้ยเอามาติเนลลี่ลงมา
อืม
มันก็ยังไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรขึ้นตอนนั้นคุณยังมีอ่าเอ็นเคเทียอยู่คุณยังมีอ่าเรนโดทรอสซาอยู่คุณไม่เปลี่ยนแต่คุณพอคุณมาเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ทันแล้ว
เออไม่ส่งลงมาเออ ไม่ทันแล้วใช่
คือแทนที่จะเปลี่ยนตอนศูนย์ศูนย์อืม
ำผมมองถึงความมั่นใจของนักเตะอาร์เซนอลด้วยเหรอพี่เพราะว่าอย่างมาร์ติเนลลี่เนี่ยคือเห็นชัดมากเลยนะว่าพี่
เออ เออ โอ้โห จริงๆแนวรุก
ขนาด Livrpool สาวเด็กตอนแรกเปลี่ยนเด็กลงมาผมนั่งคิดในใจตายแล้วโดนแล้วแบบ
เออ เออเออ
อืม
จะเอาจะไหวไหม
เออ
ก็จังหวะที่เลี้ยงจี้ไปก็ยังก็ยังไปเลี้ยงเข้าทาง
<laughs> เลี้ยงไปเข้าทาง
เออ
เขาอะผมก็
เขา
เออเออดื้อๆอ่ะดื้อๆเหมือนไม่มีชั้นเชิงอ่ะ
นั่งงงว่าเอ้ยเออผมก็งงเลยอะ
เหลี่ยมนั้นเข้าตานะ
เออ
ใช่
อาร์เซนอลตอนนี้ไม่ใช่แค่มาร์ติเนลลี่นะคือทุกคนจริงๆนะ
ซาก้าฟอร์มตก
ใช่
แนวรุกทุกคนเลย
กลายเป็นเชซุสวันนี้ก็ไม่อยู่อีก
เหมือนขาดความมั่นใจ
ตอนเนี้ย โอเดการ์ดอะแบก
เออโอเดการ์ดวันนี้เล่น
โอเดการ์ดแบก
โอเดการ์ด
ดีอยู่คนเดียว
หลายหลายเกมเลยแบก
อ่าเล่นดีอยู่คนเดียวไคฮาแวร์ตซ์ก็พึ่งไม่ได้เอาจริงๆก็พึ่ง
เพราะ ไคอาแวร์ตก็อืม
พึ่งมากไม่ได้ นะฮะ
ลมเพลลมพัดอ่ะ